ว้าว มองเห็นข้างในไหมคะทุกคน นี่โอ้ยเป็นตาแสบขนาดเลย ตอนนี้คนได้แล้วเพราะว่าเขาสุกแล้ว คนได้คนได้ อืมอืมลายไหลแล้วเนี่ย อืมพอ โอเค เดี๋ยวพอเขาสุกนะคะ ทุกคนเราก็จะมาชิมก่อน เราค่อยใส่กะทิทีหลัง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living Guam USA วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน ต่อจาก อี พี ที่แล้วเราไปซื้อกับข้าวมาใช่ไหม ตอนนี้เราก็เกิดอาการหิวข้าว <laughs> เราก็เลยจะมาทำกับข้าวกินวันนี้วันนี้เมนูเด็ดมาก ทุกคนต้องดูให้จบนะคะว่าเมนูเด็ดอะไร แล้วก็เราก็จะมาฉลองหม้อใหม่ เราไปซื้อหม้อใหม่มาแพงมาก ครั้งแรกในชีวิตที่ซื้อหม้อแพงมาก เพื่อทุกคน เอฟ ซี เลยนะคะเนี่ย ถึงได้ซื้อ ถึงได้ลงทุนซื้อหม้อแพงขนาดนี้ เพราะว่าเวลาทำกับข้าว เอฟ ซี จะได้เห็นว่าเออมีอะไรใส่มั่ง ดูหน้าตาน่ารับประทานไหม ก็เลยต้องลงทุนเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ไปดูวัตถุดิบแล้วก็ไปดูหม้อใหม่ของเรากันเลยค่ะ เป้า อันนี้คือหม้อใหม่นะคะทุกคน เปิดซิงเลยนะเนี่ยวันนี้ เมนูวันนี้เปิดซิงหม้อใหม่เลย หม้อใบนี้นะคะทุกคน ตามหามานานแล้ว เพิ่งจะได้ โอ้นานมากเลยแหละ ตามหาหม้อใบนี้ หม้อใบนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญนะคะ ไม่เคยซื้อหม้อแพงขนาดนี้ โอเคค่ะ ไปทำกับข้าวกับหม้อใหม่ของเราวันนี้กันเลย เมนูเด็ดของเรา วันนี้ว่าจะอร่อยแค่ไหน ดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคน ต้มยำทะเลเดือด เดือด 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 <laughs> ก็จะมีหอย หอยแมลงภู่นะคะ ทุกคน แมลงภู่นี้นำเข้านะคะ ตัวใหญ่แล้วก็ปลาหมึก นี่ปลาหมึกของเรา แล้วก็จะมีเครื่องนะคะ วันนี้ต้มยำทะเลเดือดของเราก็จะมี นี่ อันนี้คือไฮไลท์ของเราเลยนะคะ ทุกคน มะม่วงหาวมะนาวโห่ ไม่ต้องใช้ส้มอย่างอื่นเลย ใช้ส้มนี้พอ ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็เห็ด เห็ดที่เราไปซื้อมานะคะ ทุกคนที่ อี พี ที่แล้ว แล้วก็จะมีพริกสดหอมแดง แล้วก็จะมีกะทิ แล้วก็น้ำพริกเผา แล้วก็อันนี้คือพริกของโคเรียนะคะ ทุกคน พริกของโคเรียตัวนี้ดีมากเลย มันจะทำให้สีสวย แล้วก็กลิ่นหอม แล้วก็ไม่เผ็ดไม่มาก นี่อร่อย นี่ก็คือหน้าตาวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ไปทำกันเลย ไฟตัวนี้ได้มาแล้ว โอ้ย กว่าจะได้มา ก็เลยฉลองหม้อกับไฟรวมกันไปเลยวันนี้ มาค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เรามาทำกับข้าวกันเลยเห็นไหมคะทุกคน หม้อใบนี้เขาจะมองเห็นข้างในเลย ชอบมาก อันนี้หามาตั้งนานแล้วเนี่ยเนี่ยเพิ่งได้มา อืม มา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 ลุยกัน นะ นี่อันดับแรกนะคะ อืม ฟังฟังหม้อกัน แกะ อันดับแรกเราก็จะหั่นพวกตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนนี่ อืมข่าเพิ่งขุดมาใหม่ๆนะหอมหอมนี่ขาวชั่วเลยกลัวทุกคนไม่รู้ว่าสดนี่ <laughs> ต้องเอานี่มาด้วยจะได้รู้ว่าสดๆเพิ่งขุดมาจากที่สวนอืม อืมเราก็จะ มา หั่นข่า หั่นอะไรลงไปเลยในหม้อเลยนะคะทุกคน เป็นคนชอบกินข่าอ่อนมากต้องใส่เยอะๆยิ่งใส่เยอะๆยิ่งหอมเป็นยาด้วยนะเนี่ยข่าเนี่ยอืม เป็นยาใครกินได้ดีนะ ขนาดหมอที่เนี่ยเขายัง recommend หรือว่าแนะนำให้กินข่าเลยนะ ใครเป็นเบาหวานใครเป็นอะไรเงี้ยหมอที่นี่เขายังแนะนำให้กินเลยนะ อืมเธอเป็นคนไทยใช่ไหมเวลาไปหาหมอพี่คนหนึ่งอยู่ที่เนี่ยเขาไปหาหมอเขาเป็น เขาไม่เชิงเป็นเบาหวานเขาเข้าข่ายจะเป็นเบาหวาน <laughs> ทีนี้หมอก็เลยแนะนำให้เขากินต้มยำเยอะๆเพราะว่าจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเขาว่าหมอหมอแนะนำหมอรู้ด้วยนะ <laughs> ใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลยโอ้ย ถูกใจหม้อจริงเลยอืม เราจะเลือกเอาอ่อนๆนะคะทุกคน อืมเราก็จะเลือกหัวอ่อนๆใส่กันเยอะๆไปเลยเพราะว่าที่สวนเรามีเยอะ <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยของเราเอง เยอะ ไคร้เราก็มีเยอะเราก็จะใส่เยอะๆกันไปเลยนะคะอืม อืมไคร้ของเรา ทุกอย่างอยู่ในสวนเรามีเองต้องใส่เยอะๆ <laughs> เพื่อความอร่อย ไม่แซ่บวันนี้สิแซ่บอะไรเนาะ <laughs> ของสดๆจากสวนเราเอง ไม่แซ่บวันนี้จะแซ่บวันไหนล่ะคะ นี่อันนี้ตะไคร้อันนี้ตะไคร้ไทยนะคะทุกคนที่บ้านเนี่ยมีสามสายพันธุ์ตะไคร้มีของเวียดนามของไทยและของโลโก้ของที่นี่ถ้าเป็นของไทยเนี่ยเห็นไหม ตรงตรงใจมันอ่ะตรงตรงใจมันอ่ะจะเป็นสีม่วงอันคือของไทยอืมถ้าของเวียดนามเขาจะออกขาวๆ แล้วของของโลโก้นะต้นต้นต้นเนี้ยเขาจะแข็งแต่ของไทยเราเห็นไหมมันจะนิ่มมันจะอ่อนมันจะกรอบของไทยเรานะอืม มีหลายมีสามสายพันธุ์ที่เนี่ยที่บ้านเนี่ย อืม อืมเสร็จไปแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่อ๋อ นี่ ใบมะกรูดใบมะกรูดนี่นะคะทุกคนอยาก แบบเราจะกินใบด้วยอะไรด้วยเพื่อความเป็นยาเนี่ยเอาใบอ่อนๆนี่ เนี่ยเพิ่ง อืมหอมชีวิตติดดม <laughs> แล้วก็เก็บแล้วก็เด็ดใส่งี้เลยเพราะว่าใบมันอ่อนเนาะอืมนี่นะคะนี่หอมแดงนี่ ใครจะใส่หอมแดงก็ได้หรือใครจะใส่หอม หอมหอมหัวใหญ่ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คนชอบ อันนี้เราชอบหอมแดงแล้วก็ใส่หอมแดง นี่ แล้วแต่ความชอบ โอ้ยลมแรงมากตอนนี้ แค่ฝนตกนะจ๊ะที่รัก ถ่ายคลิปที่ไรนะฝนตกทุกที <laughs> ฝนไล่ทุกที ผลไล่ผลไล่ อันนี้คือเห็ดดูเห็ดซะก่อน เนี่ย มีดอกใหญ่ๆบวบเนี่ย ถ้าใส่ต้มยำหรือต้มข่านะเห็ดอันนี้อร่อยมาก นี่หรือว่าแกงเปิดอะไรเงี้ย อร่อยเห็ดสดแต่ถ้าใช้เห็ดสดๆนะทำกับข้าวมันจะอร่อยกว่า นี่ นี่ อุตส่าห์ว่าไปตอนไปซื้อนะมีการถามเขาว่าเธอมีไซส์เล็กไหมที่ไหนได้นี่ครึ่งหม้อแล้วเวลาทำกับข้าวนะ ทำน้อยไม่เป็นเป็นคนทำเยอะๆ <laughs> มีอะไรใส่หมดเลย <laughs> ขนาดขนาดกินคนเดียวนะ ไม่มีคนกินช่วยหรอกแต่ว่า ก็ติดนิสัยอะเพราะว่าเราเป็นแม่ค้าใช่ไหม เพราะเราเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะทำแบบเตรียมของเยอะๆใช่ไหมเวลาขายแล้วที่นี่มันติดนิสัยแล้วเราก็ ชอบทำอะไรแบบเยอะๆ <laughs> เป็นคนแบบนั้น มีอะไรก็ใส่หมด ประมาณนั้นคือขี้เกียจทำบ่อยๆอ่ะมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่ให้มันหมดหมดไปเลยจะได้ไม่ต้องทำหลายทีถ้าจะทำอันใหม่ก็ไปหาซื้อใหม่อะไรประมาณนี้ <laughs> เป็นคนแบบนั้น <laughs> คนไม่ค่อยเต็มเต็งหรอกอืม อืมโอเคสำหรับเครื่องปรุงเราก็จะมีแค่นี้นะคะทุกคนเห็ดหอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหม อืมแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อไว้ก่อนให้เขาเดือด อืมพอเขาเดือดเราก็จะใส่เครื่องปรุง ต่อไปจะเป็นการหั่นปลาหมึกนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการหั่นปลาหมึก ถ้ามีปลาหมึกแบบเนี้ยหั่นแบบไหนให้เขาดูสวยอืมแล้วก็ผ่าครึ่งไปเลยนะคะอืม ผ่าในนี้ปลาหมึกเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่าครึ่งแล้วก็แบะออกเงี้ยนี่แบะออกอืมแบะข้างในออก อืมแบะข้างในออกเงี้ยอืม แบะข้างในออกเสร็จนะนี่ข้างในออกเสร็จใช่ไหมแล้วก็ใช้มีดกรีดแบบเนี้ยกรีดให้เขาเป็นเส้น อืมกรีดไปเลยกรีดให้เขาเป็นเส้น กรีด ขวางไล่ขวางสับไปสับมาแบบนี้อืมเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่น หั่นแบบนี้ เนี่ยเขาจะออกมาสวยเวลาเอาไปยำหรือไปต้มยำมันจะสวยไงเห็นไหม นี่ มันจะเป็นแบบเส้นๆอ่ะเวลาเราต้มออกมาแล้วเขาจะฟูพอฟูเสร็จเขาเป็นยงอแบบเนี้ยมันจะสวยอืมแล้วก็วางไว้ก่อนอืมนี่คือวิธีหั่นปลาหมึกนะคะทุกคน จะได้แบบว่าเวลากินจะดูแบบอืมน่าอร่อยอะไรเงี้ยอืมข้าวอร่อยแม่ละก็เอาหน้าตาไว้ก่อน <laughs> เพื่อความสวยงามอืมอร่อยแม่อร่อยกูไม่รู้แต่ว่ากลัวสวยงามไว้ก่อน <laughs> แต่จะให้ง่ายนะนี่ นี่ก็ได้แล้วแต่คนชอบ มันจะเป็นแบนๆอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็หั่นตามตามลายแบนของเขาอ่ะ อืม ก็หั่นแบบนี้ นี่เขาก็จะแบนๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ใช้มีดกรีดแบบนี้ อืม กรีดไปเลยเพื่อความสวยงามอืม นี่ กรีดกรีดข้างในนะ อย่ากรีดข้างนอกนะ ข้างนอกของตัวเขาต้องกรีดข้างใน เพราะว่าข้างนอกเขาจะแข็งข้างในเขาจะแบบนิ่มกว่า เวลาต้มไปเขาจะงอแบบนี้สวยงาม ประมาณนั้น <laughs> เอา อร่อยไม่อร่อยไว้ทีหลัง เอาความสวยงามไว้ก่อน นี่คือวิธีการหั่นปลาหมึกนะคะ ทุกคน หรือว่าการวิธีการเตรียมปลาหมึกที่เราซื้อมาอยากให้มันสวยงามเนาะ ตอนนี้หม้อของเราก็เหลือแล้วนะคะ ทุกคน นี่ โอ้เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ โอ้มองเห็นข้าง มองเห็นข้างในด้วยนู่นหม้อเดือดหม้อเดือดหม้อเดือด ว้าว นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ทุกอย่างของเราก็สุกแล้วนะ ที่เราใส่ลงไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเดือดใช่ไหมแล้วก็นี่คือไฮไลท์ของเรา มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลย นี่ ใส่ลงไปเลย ไอ้ปลาหมึกกับหอยเนี่ยเขาจะสุกง่ายใช่ไหมเราจะใส่เขาทีหลัง เราจะปรุงเครื่องก่อน อืม นี่ อืม นี่ความเปรี้ยวนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่เปรี้ยวอะไรเลยใส่แต่มะม่วงหาวมะนาวโหพอ เขาก็จะเปรี้ยวเพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยเปรี้ยวมาก <laughs> ถ้าบ้านไหนมีนะลองทำดู เราก็จะใส่ลูกโดดของเราลงไปเลยนะคะ ทุกคนนี่คือลูกโดด ไม่ต้องไม่ต้องเด็ดก้านนะคะ ทุกคนก้านเนี่ยจะให้ความหอม ก้านของพริกตรงนี้อย่าไปเด็ด ใส่ลงไปเลย นี่ อืม แล้วเราก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ ทุกคน อืม อืม เออหม้อไม่ร้อน <laughs> เออเออหม้อใหม่ <laughs> เออเออหม้อ เนี่ยเราก็จะปรุงเครื่องไปเลยนะคะนี่นี่คือน้ำพริกเผานะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลย อืมน้ำพริกเผาของเรา เสียดายเนี่ย อืมล้างก้นลงไปด้วย เสียดายคือพริกของเกรียอืม นี่ใส่ลงไปเลย อืม อืม นี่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 เริ่มมาแล้วสีสันสวยงามเริ่มมาแล้ว อืม แล้วก็กะทินะคะ ทุกคน กะทิเนี่ยใส่ทีหลัง อืมถ้าเรา นี่อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ทุกคนเวลาทำพวก ต้มกะทิแกงกะทิอะไรกะทิก็ช่าง ถ้าเป็นถ้าเป็นแกงแบบว่าไอ้เคอรี่เนี่ยหรือว่าแกงแดง ใส่ลงกะทิลงไปได้ใช่ไหมแต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยเราก็ใส่กะทิลงไปอีกรอบหนึ่งสีมันจะสวย ก็เหมือนเนี่ยเราต้มต้มยำน้ำข้น อันนี้จะเป็นเรียกเป็นต้มยำน้ำข้นก็ได้เพราะเราจะใส่เป็นกะทิใช่ไหม กะทิเนี่ยใส่ไว้ทีหลัง อย่าให้ อย่าใส่ไปก่อนเพราะว่ากะทิมันจะดำสีมันจะไม่สวย อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ทุกคนไม่รักไม่บอกนะคะ อืม เราก็จะปรุงกันไปเลย อันนี้คือน้ำตาลน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ทุกคนใส่แค่พอแบบว่าให้มันมีรสชาติเพราะว่า ไอ้พริกเผามันก็มีความหวานของมันอยู่แล้วเนาะอืม ความหวาน อืม แล้วก็ผงชูรสถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ไม่ใส่เยอะใส่แค่นี้นิดเดียวเองใส่แค่พอแบบว่ามีรสชาตินิดนึง เราก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสเท่าไหร่เหมือนกันอืม นี่อืม โอ้ สุดยอดสุดยอด อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับนะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับน้ำปลาเนี่ย ตอนที่เราปิดไฟแล้ว ชิมชิมก่อนแล้วค่อยใส่น้ำปลา ถ้าใส่น้ำปลาเลยเนี่ยมันจะ มันจะ มันจะกลิ่นแรงเกินไป น้ำปลานี่ใส่ทีหลัง จะได้แบบว่าไม่ต้องมีกลิ่นแรง เราจะมีการทำกับข้าวนะคะ ทุกคนมันก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอ่ะ อืม ให้เราได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค พอทุกอย่างเสร็จลงไปแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็จะเป็นแบบว่าหอย หอยแล้วก็ปลาหมึก อืม อันนี้ก็ล้างมือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาใส่หอยกับปลาหมึกของเรา ดู อืม หอยตัวใหญ่ใหญ่ แล้วปลาหมึกนะ เราก็หั่นแบบสวยงาม ตามท้องเรื่อง อืม อืม แล้วก็ใส่หอยลงไปเลยนะคะ ตายเรา มีอะไรใส่ให้หมด <laughs> นี่ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ อืม เต็มหม้อแล้ว เต็มหม้อแล้ว นี่ ตอนจะพอเราใส่ทุกอย่างเสร็จ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะปิดฝาหม้อไว้ ภาษาใต้เขาเรียกฝามี <laughs> ฝามี ฝาชี แล้วก็เราก็จะรอให้ปลาหมึกแล้วก็หอยสุก แล้วเราก็จะมาใส่กะทิใส่ต้นหอมก็คือการเป็นการเสร็จนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอให้ปลาหมึกกับหอยสุกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็หอยก็สุกแล้วนะคะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝาหม้อวางไว้ก่อน ตรงไหนดี ตรงไหนดี <laughs> จุ๊บ วางเสร็จแล้ว ว้าว มองเห็นข้างในไหมคะทุกคน นี่ โอ้ย เป็นตาแสบขนาดเลย ตอนนี้คนได้แล้ว เพราะว่าเขาสุกแล้ว คนได้ คนได้ อืม อืม น้ำลายไหลแล้วเนี่ย อืม พอ โอเค เดี๋ยวพอเขาสุกนะคะ ทุกคนเราก็จะมาชิมก่อน เราค่อยใส่กะทิทีหลัง อืม เดี๋ยวเราก็มาชิมก่อนนะคะ นัว นัวได้ที่แล้ว ตอนนี้หม้อก็เดือดบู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 แล้ว อุ้ย ถูกใจหม้อจริงเลย หม้อนี้นะหานานมากแล้ว ดูสิคะทุกคนเห็นไหม มองเห็นข้างใน สีสวยไหมคะ นี่ อืม อืม สุกแล้ว สุดท้ายเราก็จะใส่กะทินะคะทุกคน เราก็จะใส่กะทิลงไปเลยแบบนี้ อืม นี่ อืม จีแซ่บอย่างขนาดนี้ละเจ้า อืม พอใส่กะทิแล้วก็รอให้เขาเดือดแป๊บนึง อุ้ย สุดยอดเลย เบิ่งหมออีกก่อน ภูมิใจเหลือเกิน <laughs> เหมือนเด็กเห็นของเล่นใหม่ <laughs> จะทำ จะซื้อมาได้สองอาทิตย์แล้วนะ ว่าจะทำคลิปตั้งหลายอาทิตย์แล้วแต่ไม่ว่าง <laughs> ก็เลยอาทิตย์นี้ว่างก็เลยทำ <laughs> พาทุกคนมาฉลองหม้อใหม่ อืม หม้อใหม่ หม้อใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะมาปิดไฟกันเลย สุกแล้วได้ที่แล้ว พอพอเราปิดไฟใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลยนะ นี่ ใส่ต้นหอมของเราลงไปก็เหลือไว้นิดนึงไว้ตกแต่งด้านหน้านะคะ อืม นี่โอ้ น่าอร่อยขนาดเลยค่ะทุกคน นี่ พอนั้นเราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ ทีนี้พอพอสุกใช่ไหมพอเขาสุกเสร็จแล้วปิดไฟก่อนนะ ปิดไฟเสร็จเราค่อยมาใส่น้ำปลา นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาของเราลงไปเลยค่ะ อืม น้ำปลาของเราจะมีกลิ่นหอมด้วย มันจะไม่เหม็น มันจะไม่เหม็นเขาเรียกเหม็นเหม็นกลิ่นน้ำปลาเหรอ อืม พอพอเราดับไฟอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมของน้ำปลา อืมจะให้ดูหน้าตาใกล้ๆนะคะทุกคน นี่ ต้มยำทะเลเดือดของเรา อืม แล้วก็นี่ก็คือ มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ไม่ใช่อ่ามะเขือเทศนะ นี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห นี่คือหน้า ตอนนี้ก็ถึงเวลา รับประทานแล้วค่ะทุกคน มา นี่ โอ้ยดู อืม ส่งกลิ่นหอมมาก อืม ตักยังไงดี ตักยังไงดี นี่ นี่ ตักใส่หม้อ ตักใส่ชามของเราแบบนี้เลย กินกันตรงนี้เลย ทำตรงนี้กินตรงนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วค่ะทุกคน นี่เห็นไหม ต้มยำทะเลเดือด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 ของเรานะคะ นี่ มาค่ะทุกคนได้เวลาชิมแล้วก็ได้เวลารับประทานกันแล้วตอนนี้หิวมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย <laughs> มัวแต่ทำกับข้าวกับทุกคนเนาะอืมมามามาได้เวลากินคนเดียวเราก็จะไม่มีช้อนกลางนะคะ ทุกคน อืมมีแต่ช้อนธรรมดา นี่ต้องใช้แบบช้อนใหญ่กินจะได้สะใจนี่ <laughs> ช้อนส่วนตัว ช้อนซดน้ำส่วนตัว อืมเราจะซดน้ำก่อน อืม มันจะมีความเปรี้ยวของมะม่วงหาวมะนาวโห จะมีความหอมของข่าตะไคร้ใบมะกรูด และมีความนัวของกะทิแซ่บเวอร์เบอร์ตอง อืม มามาลงมือรับประทานกันเลย อืม โอ้ยหิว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 มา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 ทุกคน นี่ อืมปลาหมึกสุกกำลังพอดี อืมอืม กินไปเรื่อยๆแมงวันไปด้วย อันนี้แบบเรียวๆนะคะทุกคน ที่บ้านจริงๆเพราะว่าแมงวันเยอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเห็นนะคะทุกคนนี่ อืม เห็ดมีการเห็ดมันจะเคี้ยวกรุบๆอร่อย ถ้า ถ้าคนไหนอยู่ต่างประเทศหรือประเทศไหนมีเห็ดแบบนี้หรือว่าที่เมืองไทยมี ลองไปมาแกงดูนะหรือมาต้มยำแบบนี้อร่อยมันจะเคี้ยวกรุบๆ หรือว่าคนไหนแบบว่าบางทีมันจะมีดอกใหญ่นะอันนี้คือลูกอันนี้คือดอกเล็กของเขาดอกใหญ่มันบางทีเท่าแขนนี่นะดอกใหญ่ เอามาดาดกระทะใส่กับ butter อร่อย มันจะมีความหอมแล้วก็หนึบเคี้ยวกรุบๆอร่อย หอยตัวใหญ่นะคะ อืม หอยสุกกำลังพอดี หอยกับปลาหมึกนะคะทุกคนไม่ต้องต้มนาน เพราะว่าถ้าต้มนานเขาจะมีความหยาบ จะเหนียว เหนียวจะกินไม่ได้ อืมลองมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็ข่ารวมกันเนี่ย สองอย่างอืม จะ ออกมาหอมแค่ไหน อืม เนี่ยเห็นไหม มะม่วงหาวมะนาวโห่เอาใส่ลงไปทั้งลูกนี้ครับสามารถกินได้เลยอร่อย อืม เปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็หอมของตะไคร้เอ้ยหอมข่ากินใส่ไปด้วยกันอืมอร่อยมาก นี่ค่ะทุกคนใบมะกรูดอ่อนๆเนี่ยสามารถกินทั้งใบได้เลยนะมันเป็นยากินไปเลยไม่เป็นไร นี่ ถ้าใส่ใบแก่เราจะเคี้ยวไม่ได้ใช่ไหมถ้าใส่ใบอ่อนจะเคี้ยวได้มันจะอร่อย หอม หอมเข้าจมูกหอมขึ้นจมูก อันนี้ที่บ้านฝนไม่ตก แดดดีดี <laughs> เป็นบางวันตกตกทุกวันมีวันนี้ที่ไม่ตก <laughs> ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะนั่งแบบเนี้ย อืมเพราะว่านั่งพับเพียบไม่ได้หัวเข่าไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่ายืนทำกับข้าวทุกวันแล้วหัวเข่ามันจะเจ็บ จะนั่งพับเพียบไม่ได้เลยนั่งได้แต่ท่านี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยถ้านั่งไม่เรียบร้อยหรือว่ายังไง <laughs> เพราะว่านั่งพับเพียบไม่ได้เลยมันจะปวดหัวเข่าอืมจะปวดหัวเข่าแล้วก็แบบว่า เอวนี่ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่ายืนนานก็จะปวดเอวปวดหัวเข่าอะไรเงี้ย แก่แล้วนอกแก่ยังไม่แล้วจะแก่อีกอยู่ <laughs> ก็เลยต้องนั่งแบบนี้ต้องก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะอย่าถือสากัน ถ้าเอาแบบสบายๆเนาะอืมสไตล์ลูกทุ่งเหมือนเราเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเอาที่สบายใจ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพาทุกคนมาฉลองหม้อใหม่ฉลองไฟใหม่ <laughs> ในการต้มยำทะเลเดือดของเรานะคะทุกคนก็จะเอาไว้แค่นี้ ก็พาทุกคนมาทำแล้วก็มาชิมพอพอเป็นสังเขปเดี๋ยว จะขออนุญาตปิดคลิปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะแล้วก็ ถึงจะกินต่อ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าคนไหนคิดว่ามีประโยชน์หรือว่าคนไหนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆมันก็จะได้โชว์ปิ้งขึ้นมาเลยแล้วก็จะได้ดูกันเลยนะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ที่เกาะกวมอเมริกานะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ